อีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันสเกิร์ตรอบคันนะคันนี้เลยจ้า
ต้องคันนี้เลยจ้า พบกับเซลอ้ออาร์มโฮมค่ะสาขาปลวกแดงจ้า
และเซลบีนะคะในช่องชาวเปรูพาดูรถของเรานะคะวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่เนาะนี่น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้เป็นรุ่นอะไรคะน้องอ้อ
ใช่ โห โตโยต้ายาริสเครื่อง1,200ตัว E นะ
ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยเนาะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะปี 2018 ขายเพียงแค่
ใช่ขึ้นชื่อเลยว่าประหยัดน้ำมัน ใช่
400,000 ต้นๆเท่านั้นเองผ่อนเท่าไหร่คะน้องอ้อ
ใช่จ้า ผ่อนอยู่ที่ 8,000 นิดนิด
นิดๆนะคะจับต้องได้นะคะ
ใช่จ้ะ
พามาดูรอบคันกันหน่อยนะคะว่าคันนี้เนี่ยน่าใช้งานขนาดไหนนะคะภาพรวมอย่างแรกเลยสีเนาะน้องอ้อนี่เป็นไงสีเดิมจากโรงงานเลยเนาะ
ใช่ ใช่สีเทาแบบสวย
สีเงาวิบวับกันมาเลยนะคะกระจังหน้าก็โฉบเฉี่ยวนะคะคันนี้เป็นโฉม
ใช่
minor change แล้วเนาะ
ใช่จ้าอัน
เป็นไงไฟของเขาเป็นยังไงบ้าง
LED จ้าโฉบเฉี่ยวเลยทันสมัยเนาะ
เห็นไหม
ใช่แล้วก็มีกระจังหน้า เงาดำด้วยนะ
เห็นไหม
และของแถมก็คือสเกิร์ตรอบคันใช่
เกิร์ตใช่คุ้มมากๆเลยนะคะคันนี้เนาะ
สเกิร์ตก็ปลากินขาดแล้วเนาะอ่ะ
เนาะสวยด้วยมาดูไล่มาดูรอบคันกันหน่อยเลยโอ้โหสเกิร์ตคือแบบว่าสีเตะตามากนะขอบแดงด้วยเนาะ
ไปดูด้านข้าง ใช่ ตัดกันแบบ
ใช่
มา smart sport มากอ่ะ
ด้านข้างนะคะเห็นไหมคันนี้นะคะได้เดิมสนิทเลยนะคะนี่เห็นไหมแม็กก็ยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะดอกยาง้ก็ล้นๆกันมาเลยเนาะ
โอ โหหายากนะได้แม็กพร้อมยาง
หายาก ใช่แบบว่า
ของเดิมๆนี่หายากมากเลย
เหมือนออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยเนาะน้องอ้อ
โอ้โห สุดยอดแล้วราคาศูนย์ตอนนี้ก็
โอ้โห 600,000 กว่า
670,000 000
ใช่ 6-7 แสนนะคะมาให้ดูรอบคันนี้เห็นไหมออปชั่นไฟเลี้ยวเป็นไง
ใช่ตรงปลายกระจกนะคะ
โฉบเฉี่ยวนะ
ถ้ารถขึ้นปีใหม่นี่ก็เป็นทรงปลายกระจกเนาะ
ใช่นะออปชั่นคือเลิศนะน้องอ้อพาชมภายในหน่อยเร็ว
ใช่ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะคะพี่บี
ใช่แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็แอร์เนี่ยดิจิตอลมาแล้วแถมพวงมาลัย multifunction อีกต่างหากนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นล้นอีกหนึ่งคันนะคะน่าใช้งานเนาะ
โอ้ ใช่
มาดูห้องโดยสารสิว่ายาริสเนี่ยเขาแคบหรือเปล่านะคะ
อ่า
นี่ห้องโดยสารก็ไม่แคบนะทุกคนแถมเบาะหนังคือสวยมากๆนะคะ
ว้าย นั่งสบายเลยพี่บี
นี่เห็นไหมเดินด้ายสีแดงคือแบบว่าสปอร์ตนะหรูสปอร์ต
ตัดกับด้ายสีแดงอ่ะ
ใช่นะคะมาดูด้านหลังนะคะโอ้โห
ด้านหลังก็จะเป็น
เห็นไหม
ไฟเลี้ยวแบบทันสมัยเลยนะใช่
ใช่ โฉมของเขานะคะด้านหลังนี่คือแบบว่า
ใช่
กว้างนะ
แล้วก็มีท่อหลอก4ท่อนะพี่บี
เป็นชุดแต่งนะคะอันนี้เป็นชุด่แต่งมาจากโรงงานเลยนะนี่ท่อหลอกนะคะให้ดูข้างหลังหน่อยสิคับแคบหรือเปล่านี่กว้างนะทุกคน
ใช ว้า ว กว้างมากเลยนะคะ
ใช่ เห็นไหม
มีชั้นวางของแล้วก็พื้นที่เก็บจัดใช้สอยดีมากเลย
ให้ดู ข้างในสิยางอะไหล่เป็นยังไงนี่คันนี้นะคะเป็นโฉมปี 2017 เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่มาแล้วนะคะแต่ว่ามีอุปกรณ์มาให้นะคะคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะอ่ะ
จ้า
คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะคะคือสเกิร์ตสวยมากนะเห็นไหมท่อหลอกคือแบบว่าโอ้โหขับไปทางไหนนี่คือแบบสปอร์ตนะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะ
ใช่ ใช่จ้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะมีเครื่องสั่นน้ำมันเยิ้มไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อพาไปชมห้องเครื่องกันหน่อยเร็ว
ไปกันเลย
ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะนี่คันนี้เปิดออกมาคือสวยสดงดงามนะน้องอ้อ่คือเหมือนเทียบป้ายแดงเลยดีกว่า
ใช ใช่
นะคะอ่ะให้
เครื่องแบบสะอาดเลยอ่ะพี่บี
อ่ะ ใช่ห้องเครื่องคือสะอาดมากนะนี่เห็นไหมมีแผงกันความร้อนก็คือยังอยู่มาให้ดูกันแบบชัดๆกันดีกว่านะคะว่าคันนี้เนี่ยเคยถอดฝากระโปรงหรือว่าเคยเคลมทำสีตัวไหนมาไหมนะคะนี่มาให้ดูฝากระโปรงชัดๆเลยนะคะเห็นไหมรอยน็อตเนี่ยยังไม่เคยถูกขันนะ
อ่า จ้ะ
นี่เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะยังอยู่นะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคันนี้ห้องเครื่องสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆฟังซิว่ามีเครื่องสั่นไหมนะคะคันนี้ให้รีวิวกันแบบเรียวๆเลยนะคะอ่ะ
อืม ได้ค่ะ
one two three นี่เป็นไงทุกคนนิ่งมากนะนี่เห็นไหมไม่ต้องกังวลนะคะคันนี้นะ
นิ่งกริบเลย
ใช่อ่ะเทียบป้ายแดงเลยดีกว่านะคะแถม
ใช่ค่ะ
ราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 เลยเนาะ
ใช่เป็นยังไงบ้างสวยไหมล่ะคันนี้น่ะบอกเลยว่าใครถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องอ้อที่เบอร์ 0843699868 จ้าหรือ
หรือว่าจะติดต่อเซลบีนะคะ 0828793754 หรือว่า ติดตามช่องชาวเปรูพาดูรถของเราก็ได้นะคะหรือว่าเพจ Facebook นะคะรถมือ2 ระยองปลวกแดงอัม่โฮมคาร์นะคะมีแอดมินคอยบริการตลอด
ใช ใช่จ้า
24 ชั่วโมงเลยเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ